ค่ะสำหรับกิจกรรมลอยกระทงที่ผ่านมานะคะ ในการหมุนวงล้อนะคะ เพื่อนๆได้อะไรกันบ้างคะ นี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ เสียเพชรไปทั้งหมด 900 เพชรค่ะ แต่ว่าดูค่ะสิ่งที่ได้มา ก็ถือว่าคุ้มกันมากๆเลยค่ะ ก็ได้ชุดหมอลำนะคะ ในราคา 1 เพชรค่ะ แล้วก็ได้ท่าหัวล้อนะ หลังจากนั้นก็ได้ตัวละครที่เหมือนซุนหมอคงเนี่ยนะคะ ก็ได้มาครอบครองไว้ค่ะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะ กับเพชรที่เสียไป ก็ได้มาหลายอย่างมากเลย นี่แล้วก็ได้อีก คือตัวคู่หูนะคะ 2 ตัวเลยนะ ต่อมาก็ได้เป็นตัวกล้ามเนี่ยค่ะ ผู้ชายนะคะ มา แล้วสุดท้ายก็ได้เป็นท่าเล่นกับหมาด้วยค่ะ ก็รวมเพชรแล้วถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมก็แพงอยู่นะ